อยากไปขับรถเมืองนอกต้องทำใบขับขี่สากล เมื่อก่อนต้องไปทำที่กรมการขนส่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วครับ คุณสามารถทำใบขับขี่สากลผ่านแอปเป๋าตังแล้วส่งถึงที่บ้านได้เลยเสียค่าส่ง
ครับ
60 บาท
หัวข้อข่าวเนี่ยครับจริงๆบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากครับก็อยากจะมาคุยกับพี่หลามนี่คือว่าผมเข้าใจว่าปัจจุบันนะครับเขาเรียกการเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองอ่ะ
เป็นไงครับ ครับ ครับ ครับ
มันมีมากขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะไปทัวร์ไปหลักเดี๋ยวนี้เราเริ่มไปเองอย่างผมเองเนี่ยผมก็ชอบไปเอง
นี่ ครับ นี่
พอไปเองหลักๆเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการเดินทางหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งสาธารณะ
ครับ อืม
หรือไปจนขั้นเขาเรียกขั้น advance สุดก็คือเช่ารถขับ
ใช่แล้ว
ซึ่งเช่ารถขับก็ได้รับความนิยมมากๆคนไทยเองไปหลายๆประเทศในโลกอย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่เหมือนบ้านหลังที่สองของเราเนี่ย
ครับ นะ
คนไทยไปก็ไปเช่ารถขับเยอะ
ขับกันสนุกเลย
แต่ว่าการเช่ารถขับสิ่งที่คุณต้องมีอันดับแรกครับเรื่องแรกคือใบขับขี่สากล
คือ
ซึ่งจริงๆเราก็มีข้อดีคือเราสามารถใช้ใบขับขี่เราอะครับ
ครับ
ประกอบทำยื่นขอใบขับขี่สากลที่กรมการขนส่งได้อยู่แล้ว
ได้เลย
แต่หลายๆคนไม่รู้
อ่า
ว่าต้องยื่นอย่างไรสิ่งแรกคือสมัยก่อนก็ต้องไปที่เขาเรียกว่าขนส่งจังหวัดไม่ว่าคุณอยู่ไหนอย่างกรุงเทพก็ไปจตุจักรหรือว่าเขตอื่นๆนะอยู่ต่างจังหวัดก็จังหวัดต่างๆที่คุณอยู่
อ่า ครับผม ครับ ครับ
การไป หลักฐานเอกสารไม่ได้มีอะไรมากครับคือคุณพกใบขับขี่ของคุณ
ตัวจริง
ตัวจริงนะถึงเอาไปด้วยเอาใบขับขี่ตัวจริงไป
รูป2 นิ้ว
ครับใบขับขี่ตัวจริง พาสปอร์ตเอามาด้วยนะ
พาสปอร์ต
รูป2นิ้ว 2 รูป
รูป2 นิ้ว 2 รูป
2รูปคุณเนี่ยคุณจะต้องไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป2นิ้ว2รูปไม่ใช่ชู2นิ้วนะ
อืม
รูปขนาด2 นิ้ว
<laughs> อันนั้นก็ตลกกันไป
นะฮะ2 รูป
นะฮะ ฮะ
พร้อมกับเตรียมตังไปด้วยครับ
ครับ
ตังอาจจะอันนี้หลายคนจะสะดุ้งนิดนึง
ทำไมฮะ
เพราะคุณต้องเสียค่าทำเนี่ย500 บาท
อ๋อใบขับขี่สากล500 บาท
ค่ายื่นคำร้อง5 บาท ค่าเนี่ย2อันนี้ก็คือ505 บาทว่าง่ายๆครับ
505 บาท
ในการทำแต่ใบขับขี่สากลขยายความนิดนึง
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าผมเอาง่ายๆพูดง่ายๆกลมๆคือเขาเรียกว่าเป็นไปตามสนธิสัญญา
ครับ
ใบขับขี่สากลมีณปัจจุบันมีอยู่2ประเภท
สองสี
2สีคือสีขาวกับสีเทา
อืม
สนธิสัญญาผมจำตัวเลขชื่อสนธิสัญญาไม่ได้เดี๋ยวค่อย
จำไม่ได้
คือผมมั่นใจผมบอกคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมก็จำไม่ได้หรอกเอาแค่ว่า2สีเนี่ยขาวกับเทา
เออ ไม่ต้อง ขาวกับเทา
ซึ่งไอ้2สีเนี่ยครับจะมีอายุการใช้งานสูงสุดนะต้องใช้คำว่าสูงสุดสูงสุดขาวจะต้องเรียกว่าทำปีต่อปี
อืม อืม
ส่วนสีเทาสูงสุดคือ3ปีแต่ขึ้นอยู่กับใบขับขี่คุณด้วยถ้าใบขับขี่สมมติใบขับขี่คุณเป็นแบบไม่ใช่ตลอดชีพเป็นแบบ
อ๋อ ครับ ชั่วคราว
ชั่วคราวหรือว่าแบบ5ปี
ฮะ
ซึ่งคุณใช้มาแล้ว2 ปีใช้มา3ปีเหลือ2ปีคุณก็จะทำสีเทาเนี่ยได้แค่2ปี
3 ปี อืม หมดพร้อมกัน
ไม่ มันหมดพร้อมใบขับขี่อันนี้ผมทักไว้ก่อนคือสูงสุดไม่เกิน3ปี
เออเออ อ่า
ก็ว่าง่ายคือมี1กับ3 แล้วคุณจะไปประเทศไหนเช็คกับขนส่งด้วยครับเพราะว่ามีสนธิสัญญายกตัวอย่างเช่น
ครับ มา เช่นญี่ปุ่น
คุณจะไปญี่ปุ่นประเทศยอดฮิตของเรา
ฮะ
คุณทำสีเทาไปขับไม่ได้นะเขาไม่ให้เช่า
อ้าว
คนไทยโดนมาเยอะแล้วเพราะเรื่องครับเวลาไปทำค่าทำเท่ากัน
ครับ
บางคนไม่รู้505 บาทงั้นทำ3ปีดิ
อืมคุ้มกว่า
คุ้มกว่า สีเทา
ผมปรากฏ ประเทศนั้นไม่อยู่ในสนธิสัญญา
ไม่อยู่ในเล่มนี้อยู่อีกเล่มเล่มสีขาวที่ปีต่อปี
ครับไม่ได้ครับไม่ได้
ครับไม่ได้ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนทำเลือกให้ดีสมมติยกตัวอย่างไปเยอรมัน
ครับ
ในเล่มขาวคุณทำผมคิดว่าก็ฉันมีอำนาจการจ่ายฉันทำปีต่อปีก็ได้ฉันอยากได้เปลี่ยนรูปทุกปี
อืม
ก็ทำสีขาวไปประเทศเยอรมันทำไม่ได้ครับเยอรมันใช้เล่มสีเทา
จบครับจบข่าว
<laughs> เนี่ยฮะมันจะมีอย่างนี้ครับยกเว้นบางประเทศอย่างยกตัวอย่าง <coughs> ฝรั่งเศสถ้าผมจำไม่ผิดฝรั่งเศสใช้ทั้งขาวและเทาเพราะเขาเซ็นไว้ทั้งสนสัญญา
ครับ ครับผม
ฮะนั่นแหละคือการเลือกสิ่งแรกคือคุณต้องบอกเขาว่าคุณจะทำประเทศไหน
คุณต้องเช็คก่อน
ฮะทำประเทศไหน
ค้น Google ดูก็ได้ว่า
ครับ
ไปประเทศนี้ใบขับขี่สีอะไร
ครับ ใช้สีอะไรแต่จริงๆไปขนส่งเนี่ย ผมเนี่ยล่าสุดผมไปทำอยู่ประจำผมไม่กี่วันผมไม่ทำมาเหมือนกัน
ครับ
เขาขนส่งเขาก็ช่วยครับเขาจะถามคุณคำแรกเลย
ว่า
คุณจะไปประเทศไหน
อ๋อเขาจะบอกให้เจ้าหน้าที่รู้ดี
เขาถามกันเลยฮะเขาเจ้าที่เขาก็เป็นห่วงก็อย่างนี้แล้วจริงๆไม่ได้เพิ่งถามนะเขาถามอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ
ครับ ครับผม
แต่บางทีคนเยอะอาจจะลืมถามอะไรบ้างก็ให้คุณทำความเข้าใจไปก่อน
ฮะ นี่มันมีอนุสัญญาเจนีวา
ครับ
ปี 1949
ครับ
อันนี้อายุ1ปีใช้ได้102ประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็อนุสัญญาเวียนนา
ครับ
นะฮะอันนี้ทำเมื่อปี 1918 ปีเกิดผมเลย
ครับ ครับ
อันนี้ทำได้อายุมีอายุ3ปีใช้ได้91ประเทศ
ครับ ครับ
ก็เนี่ยมันใกล้ๆกันอ่ะ
อันเนี้ยผมพูดเสร็จเนี่ยพูดจบปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมต้องเพลย์ไปดูอีกรอบอ่ะลืมแล้วอันไหนมัน
ลองไปเช็คดู ใช่
<laughs> อันไหนมันสัญญาไหน
ดู Google เอา
นะ
แล้วทีนี้เมื่อก่อนเราต้องไปทำที่กรมการขนส่ง
มันก็จะยุ่งยากแล้วคนก็เยอะอะไรนี้มันก็แต่จริงๆรอไม่นานนะเอาจริงๆแต่ผมบอกว่า
ฮะ คนไม่เยอะ
ล่าสุดผมไม่ทำอ่ะใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะเสร็จแล้วครับแต่สิ่งที่นานที่สุดคือคุณหาที่จอดรถในขนส่งให้ได้
ครับ ถูก
คุณอาจจะหาที่จอดรถประมาณ2 ชั่วโมงแต่ทำครึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่นะฮะ
นะ
ลำบากนิดนึง
อ้าว มาดูวิธีที่ง่ายกว่าครับอันนี้แหละอันนี้ที่จะมาคุยกัน
ห้าม
วิธีง่ายกว่าตอนนี้เขาเปิดให้คุณทำในแอปเป๋าตัง
เฮ้ย
หลายๆคนลืมแอปนี้ไปแล้วครับแอปเป๋าตังเมื่อก่อนเราใช้อะไรโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ลืมไปแล้วฮะตังค์บางทียังมีอยู่ในแอปเลยฮะบางคนยังใส่ตังค์ไว้เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
แอปนี้ครับสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หนึ่งอย่างครับคือการทำใบขับขี่สากล
ครับ ครับ
คุณสามารถเข้าไปในแอปเป๋าตัง
ฮะ
เขาจะมีวิธีการทำเนี่ยอยู่ประมาณ2วิธี
ครับ
คือเข้าไปในแอปเลือกบริการ
อืม
เลือกแถบเมนูด้านล่าง
ครับ
แล้วก็กดเมนูกรมขนส่งทางบก
อืม
และแอปจะขึ้นมาว่าคุณจะทำอะไรคุณก็กดทำไปเรื่อยๆ
อืม
จนถึงหาว่าใบอนุญาตขับขี่ระหว่างประเทศ
โอ้
เลือกเข้าไปครับแล้วก็เลือกสนสัญญาที่คุณจะทำ
ฮะ ครับ
กรอกข้อมูลบัตรประชาชน
ครับ
และสำคัญคือสแกนหน้า
ครับผม
สแกนหน้าแล้วคุณบอกสแกนทำไมนี่แหละฮะนี่คือข้อได้เปรียบอย่างเลยครับนอกจากคุณไม่ต้องเดินออกจากบ้านแล้วเนี่ย
อืม
คุณทำใบขับขี่สากลได้โดยคุณที่ไม่ต้องไปถ่ายรูปชู2นิ้ว
เออไม่ต้องไปปริ้นรูปจริงๆมา
ถูกผมเองนะฮะล่าสุดผมยังต้องเดินเข้าร้านถ่ายรูปซึ่งเราไม่ได้เดินเข้ามาหลายปีแล้ว
ใช้มือถือถ่ายรูปได้เลย นี่ฮะตอนคนนี้ไปทำเนี่ยล่าสุดเขาจะไปญี่ปุ่น
ครับ
ผมเป็นคนส่งลิงก์นี้ให้เขาอะข่าวที่บอกว่าทำบนแอปเป๋าตังได้แล้ว
อ่าฮะ นะฮะก็มากดดัน
<laughs> ยังไปทำแมนนวลที่ขนส่งอีก
ไม่ฮะ ก็คนส่งมาส่งตอนผมถ่ายรูปเสร็จแล้ว
<laughs>
คุณผู้ชมดูฮะอันนี้ก็เลยเป็นความเจ็บใจเลยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังจะได้ไม่ต้องเจ็บใจแบบผม
ถ่ายรูปแล้วไงต่อครับ
ถ่ายรูปเสร็จเขาก็จะทำตามขั้นตอนครับไล่ไปตามวิธีการเขาเลยนะฮะแล้วก็กดจ่ายตังค์ในแอปเป๋าตังค์จ่ายตังค์ตามกรรมวิธีเขาแล้วที่เหลือคุณก็นั่งรออยู่ที่บ้าน
ฮะ ใส่ชื่อที่อยู่เข้าไป
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งมาที่บ้าน
ใช่ครับโดยที่ค่าใช้จ่ายอ่ะเพิ่มขึ้นแค่60
นะฮะ
บาทก็คือค่าส่งอ่ะว่าง่ายๆครับ
60บาท แล้วใช้เวลาประมาณกี่วัน 2-3 วัน
2-3 วันนะก็ว่าง่ายคือคุณเสียจาก505 บาทเป็น 565 บาท
ครับ
เท่านั้นคุณไม่ต้องขับรถไปวนหาที่จอด2 ชั่วโมงในขนส่งหมอชิด
ไม่ต้องไปถ่ายรูป
ไม่ <laughs> ต้องไปถ่ายรูปถ่ายรูปอย่างนี้ก็อาจจะก็ดีนะถ่ายรูปคุณจะได้อารมณ์เดิมๆที่คุณเข้าไปในร้านถ่ายภาพซึ่งผมมั่นใจครับ
ฮะ
ปัจจุบันเนี้ยถามดีกว่าว่าคุณเดินเข้าร้านถ่ายรูปหรือไปถ่ายรูป2 นิ้วนิ้วเดียวเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
นะฮะ
<laughs> นะฮะ
ทีนี้จากนี้ไปใครจะไปขับรถในต่างประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะไม่ต้องไปทำที่ขนส่งแล้วก็ได้
ครับ
ทำผ่านแอปเป๋าตังก็สะดวกดี
ครับ ดีครับ
ล่ะมีเวลาสักหน่อยไม่ได้รีบร้อนนะรอสัก 2-3 วัน
ครับ
ส่งถึงบ้านในราคาค่าส่งแค่60 บาท
ครับ
จ่าย500ค่าธรรมเนียม5 บาท
อ่า
505 จ่ายค่าส่ง65
ครับ
60 บาท
อ่า
เป็น565 บาทจบได้ใบขับขี่สากลแล้วครับ
15 บาท ครับ